สวัสดีครับ วิธีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ 2565 นะครับ ก็คือสามารถลงออนไลน์นะครับผ่านเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงนะครับผม ก็คือเข้ามาที่เว็บไซต์ของ โครงการสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือ ตัวนี้ก็จะเป็น www นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ .mof.go.th นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าแรกนะครับ เป็นปุ่ม สีเขียวนะครับ การลงทะเบียน สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เราคลิกเข้าไปเลยนะครับผม เมนูถัดมานะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ผมก็จะมีแจ้งไว้นะครับว่าลงตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนนะครับ คือวันนี้นะครับ ถึง 19 ตุลา 2565 นะครับ เวลา 6 นาฬิกานะ 6 โมงเช้านะครับ ถึง 5 ทุ่มนะครับ 23 นาฬิกานะครับผม ก็คือจะเป็นผู้ลงทะเบียนใหม่ทุกกลุ่มเลยนะครับ แล้วก็ผู้ที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ แต่มีการระบุข้อมูลการพิสูจน์ตัวตนไม่ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ ก็ต้องลงใหม่นะครับ ก็กดเข้าที่เริ่มลงทะเบียนนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็อันดับแรกนะครับ ตรงนี้จะลงได้ทั้งมือถือแล้วก็บนเว็บไซต์เลยนะครับแต่ผมจะตอนนี้จะเป็นของมือถือนะครับเดี๋ยวผมจะ เข้าไปดูนะครับ แล้วก็กดเลขบัตรประชาชนนะครับ ใส่เลขบัตรประชาชนของผู้ลงทะเบียนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบนะครับผม มาถึงเมนูถัดมาหน้าต่อมานะครับ เมื่อใส่บัตรประชาชนเรียบร้อยนะครับ จะการเป็นการพิสูจน์ตัวตนด้วยบัตรประชาชนนะครับ เราก็ใส่คำนำหน้านะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ ชื่อกลางไม่ต้องใส่นะครับผม แล้วก็นามสกุลนะครับ วันเกิดนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ พศนะครับ แล้วก็เลขหลังบัตรนะครับ ผม ตัวนี้ก็ใส่เลขเลเซอร์ ID นะครับ ใส่ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กด ลำดับถัดไปได้เลยนะครับผม มาถึงเมนูถัดมานะครับ เมนูถัดมาก็คือว่าจะเป็น ข้อมูลของผู้ลงทะเบียนผ่านไปแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่1นะครับ ข้อมูลสำหรับ ส่วนตัวของผู้ลงทะเบียนนะครับ ก็จะมีให้เลือกครับ ก็คือสถานะปัจจุบันนะครับ คือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หรือตัวที่2ก็คือมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็คือว่า เลือกตามที่เรามีอยู่หรือไม่มีนะครับผมเราก็กดเข้ามาครับลำดับต่อมาก็จะเป็นตรวจสอบนะครับคำนำหน้าชื่อนะครับ ชื่อแล้วก็ ชื่อกลางนะครับ เว้นไว้นะครับผม วันเกิดนะครับตัวที่4วันเกิดเดือนเกิดนะครับ ตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ปีเกิดนะครับผม แล้วกดส่วนที่5นะครับ ดอกจันนี้ไม่สามารถข้ามได้นะครับ ก็คือหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ติดต่อได้นะเราก็ใส่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 6 ก็คือว่าเมนูอันที่6นะครับ ก็คือที่อยู่ปัจจุบันเราใส่ไปนะครับ เลขดอกจันสีแดงไม่สามารถข้ามได้นะครับ แล้วหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้าน หมู่ที่ตอกซอยใส่ให้ครบนะครับผม แขวงตำบลอำเภอเขตนะครับ จังหวัดรหัสไปรษณีย์นะครับ แล้วก็ ตัวที่7นะครับวุฒิการศึกษาสูงสุดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเป็นการศึกษาระดับไหนนะครับแล้วก็ใส่ไปตามความจริงนะครับผม แล้วก็ส่วนถัดมาครับอันที่ 8 คือสถานภาพการมีครอบครัว เฉพาะที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ตรงนี้สมาชิกในครอบครัวนะครับ ก็คือตรงนี้จะบอกรายละเอียดว่าคือสามีหรือภรรยาที่จดทะเบียนสมรสนะครับ แล้วก็บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับนับตั้งแต่นับถึงวันที่ 19 ตุลาคม 65 นะครับ อันนี้จะไม่รวมบุตรบุญธรรมนะครับผมตรงนี้ก็ลองดูนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ดอกจันก็จะมีครับมีสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสนะครับ แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ครับ ไม่มีกับมีนะครับ เราติ๊กตามความจริงนะครับผมแล้วก็มีบุตรที่ต่ำกว่า 18 ปีก็ติ๊กมีไม่มีนะครับ ตรงนี้แล้วแต่นะครับ แล้วก็จำนวนบุตรกี่คนนะครับก็จะมีให้เลือกนะครับผม แล้วก็ตัวต่อมาครับอันที่ 9 คือการผูกบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมเพย์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีว่าทำการผูกที่ธนาคารหรือยังนะครับ หรือไม่มีแล้วก็ติ๊กนะครับ หรือมีบัญชีฝากธนาคารนะครับ แต่ยังไม่ได้ผูกก็ตรงนี้ก็สามารถติ๊กได้นะครับผม แล้วก็ส่วนที่2ครับการประกอบอาชีพ นะครับ อาชีพหลัก 10 อาชีพอันตัวที่ 10นะครับ อาชีพหลักก็คือเราก็ แจ้งไปนะครับว่าเป็นว่างงานนะครับ หรือมีงานทำนะครับ แล้วก็ส่วนที่3ครับรายได้แล้วก็หนี้สินนะครับ รายได้ตัวนี้ก็จะเป็นรายได้รวมปี 2564นะครับ ไม่มีรายได้ครอบครัวนะครับ หรือมีรายได้โดยรวมได้หลักจากนะครับผม แล้วก็ อันที่เมนู 12 นะครับ รายได้รวมของสมาชิกในครอบครัวในปี 2564 นะครับ ไม่รวมผู้ ลงทะเบียนนะครับผม ตัวนี้เราก็เลือกไปด้วยนะครับ ก็จะมีรายได้ตามตารางนี้นะครับผม แล้วก็ลำดับถัดมาครับ หนี้สินในระบบนะครับ นอกระบบแล้วก็ผู้ลงทะเบียนนะครับณวันที่ลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้ไม่มีหนี้สินแล้วก็มีหนี้สินนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหมายเหตุนะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยนะครับ แล้วก็มาส่วนอีกส่วนหนึ่งครับ ก็คือว่าความต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือตรงนี้ก็สามารถติ๊กได้ครับ ต้องการหรือไม่ต้องการนะครับผม แล้วก็หน่วยงานที่ประสงค์จะไปยื่นเอกสารประกอบการลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถเลือกได้ครับว่าหน่วยงานทั้งหมดจะมี 7 ที่นะครับผมตามที่แจ้งมานะครับก็มีธนาคารออมสินกรุงไทย สำนักงานคลังจังหวัดนะครับสำนักงานเขตกรุงเทพนะครับที่ว่าการอำเภอแล้วก็สำนักงานเมืองพัทยานะครับผม แล้วก็จังหวัดนะครับเราก็เลือกไปด้วยครับว่าอยู่จังหวัดไหนนะครับผมเสร็จแล้วเราก็กดขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เมนูถัดมานะครับเป็นส่วนของการบันทึกข้อมูลในแบบฟอร์มเสร็จสิ้นนะครับ ตรงนี้ก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับที่เรา ได้ลงทะเบียนไว้นะครับว่าถูกต้องนะครับผมตรงนี้ก็ ตรวจสอบให้ดูไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับตัวแดงๆไม่สามารถข้ามได้นะครับผมแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับตรงส่วนที่4ครับก็คือความต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือตรงนี้มีไม่มีเราก็ติ๊กไปนะครับแล้วก็ดูด้วยนะครับเสร็จแล้วเรากดบันทึกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับผม ก็ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ